สวัสดีครับ พบกับผมนะเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับ แมงกาบี้นะครับก็ทำคลิปนะครับมาขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยกดติดตามให้กับช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้ตระกูลแมงฟิล์มนะครับก็ได้ผู้ติดตาม แปดหมื่น ซับแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่ช่วยกดติดตามจนทำให้ช่องตระกูลแมงฟิล์มได้เติบโตได้ถึง แปดหมื่น ซับนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหก็ถือว่า สุดยอดมากนะครับ แปดหมื่น ซับ ถือว่าเยอะนะครับทุกท่าน ก็นะครับ แมงกาบี้ก็ปีนี้นะครับ ก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าอยากจะดัน นะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มให้เข้าสู่ หนึ่งแสน ซับ นะครับจะได้เป็นช่องใหญ่อีกหนึ่งช่อง นะครับ อ่า ก็ ถ้าผมว่าถ้าเกิดว่าผมได้ หนึ่งแสนซับในช่องของตระกูลแมงฟิล์มเนี่ย เราก็จะได้โล่จาก YouTube เพื่อเป็นอของรางวัลเป็นเกียรติยศ นะครับ เพราะว่าช่องแรกที่ผมทำช่อง YouTube ก็คือช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับซึ่ง แมงกาบี้ฟิล์มได้ หนึ่งแสน ซับเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ปีนี้ ตั้งใจเอาให้ได้นะครับตระกูลแมงฟิล์มขอให้ได้ นะครับ หนึ่งแสน ซับ สู้ๆนะทุกคนเนาะเอาใจช่วยด้วยครับอีก อีกแค่ประมาณหมื่น หมื่นเก้าพันกว่าซับนะครับก็จะได้ หนึ่งแสนซับแล้วนะครับเหลือไม่เยอะแล้ว นะครับ ถึงแม้ว่าจำนวน หมื่นซับเนี่ยมันจะฟังแล้วมันเหมือนจะเยอะนะแต่ถ้าเกิดว่าเราขยันลงคลิป ขยันไลค์ขยันตามกระแสเนี่ยผมคิดว่า ยังไงก็ได้แน่นอนสำหรับ หนึ่งแสนซับ อยู่ที่ความพยายามของเราเนาะ นะครับ จริงๆนะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย เป็นช่องที่ผมทำเล่นๆขึ้นมานะสมัย สมัยผมไม่ทำข่าวอยู่กกอกนะ นะครับเพราะว่าช่องแรกเนี่ยก็เป็นช่องของแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ มีความคิดว่าอยากจะอยากจะสร้างช่องอื่นๆมาเพื่อที่จะทำเล่นๆนะครับช่องที่สองก็คือช่องผีเสื้อฟิล์มนะ จริงๆตระกูลแมงฟิล์มเป็นช่องที่สามนะครับ แต่คราวนี้แต่แต่ละช่องมันก็ผู้ติดตามไม่เท่ากัน นะครับ แล้วก็ช่องที่สี่ก็คือ Butterfly นะครับ Butterfly ฟิล์มเป็นช่องสุดท้ายที่ผมสร้างขึ้นมา ผมก็ ค่อยๆดันไปทีละช่องครับ ตอนนี้ผีเสื้อฟิล์มก็ กลายเป็นอันดับสามไปแล้วนะครับ หกหมื่น กว่าซับ พอๆกับ Butterfly ครับ Butterfly ก็หกหมื่นกว่าซับเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ค่อยๆไปทุกคนผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับแต่ ผมมี ความหวังว่าอยากจะให้ทั้งสี่ช่อง นะครับ ทั้งสี่ช่องที่แมงกาบี้สร้างขึ้นมาเนี่ยได้ หนึ่งแสน ซับทุกช่องให้เป็นช่องใหญ่ นะครับเวลาที่ ผมทำห้องเสร็จเนี่ยผมก็จะตั้ง นะครับ เอาเอาไปใส่กรอบเอาไว้เลยนะทุกคนเอาไปใส่กรอบ กรอบนูนเลยนะครับสำหรับโล่ YouTube นะครับใส่กรอบนูนเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ดูว่านี่ เราทำช่อง YouTube เรามีโล่เงินนะครับช่องแสนอยู่นะครับ โดยที่ช่องแรกก็คือช่องแมงกาบี้ฟิล์มเป็นช่องแรกนะครับ ช่องที่สองเนี่ยก็มั่นใจมากเลยว่าต้องเป็นตระกูลแมงฟิล์ม นะครับ เพราะว่ายอด sub ออยู่อันดับสองเนาะ ก็ค่อยๆไปครับทุกคนนะครับ เหนื่อยอยู่นะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยนะครับในการเก็บผู้ติดตามนะแล้วก็ การทำคลิปลงการไลฟ์ทุกวันนะครับ คือทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับจริงๆที่ผมอยู่บ้านเนี่ยผมก็มีงานอย่างอื่นด้วยแต่ว่าผม ต้องสละเวลามาทำคลิปแล้วก็แยกเรื่องงาน แยกเรื่องอการลงคลิป คือคลิปก็ต้องมีให้ทุกวันงานก็ต้องทำทุกวัน ก็ต้องสลับกันทำ นะครับ ส่วนช่องเพื่อนนะครับ แมงกะพรุน Channel เนี่ยนะครับตอนนี้แมงกะบี้ช่วยดันได้ สี่หมื่น sub แล้ว นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสถ้ามีกระแสหรืออะไรที่มันพอดันช่องแมงกะพรุนได้ผมก็จะช่วยเพื่อนอยู่นะครับ เพราะผมก็มี จุดเป้าหมายที่แบบว่าเออถ้าแมงกะบี้ฟิล์มได้ ในเครือแมงกะบี้ฟิล์มได้หนึ่ง หนึ่งแสน sub เนี่ยช่องเพื่อนนะครับก็คือแมงกะพรุน Channel เนี่ยก็ดันให้ช่องเพื่อนได้ หนึ่งแสน sub ด้วยเช่นเดียวกันแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยนะสำหรับ ช่องแมงกะพรุนอาจจะใช้เวลาเพราะยอด sub ยังไม่เยอะ นะครับแต่ค่อยๆดันไปครับ อาจจะใช้เวลาหลายปีนะทุกคน นะครับหนึ่งแสน sub ไม่ใช่ง่ายนะ นะครับไม่ใช่ง่าย แต่ถ้ากระแสมันดีจริงมันอาจจะได้เร็ว ก็ต้องดูเหตุการณ์ในอนาคตนะครับ ผมไม่ขออะไรมากนะครับผมขอแค่ สี่ช่องของผมเนี่ยได้หนึ่งแสน sub แล้วก็ค่อยไปช่วย ช่องแมงกะพรุนให้ได้หนึ่งแสน sub นะครับนี่คือจุดเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้ ถ้า สมมุติว่าทั้งทั้งสี่ช่องผมได้แสน sub เนี่ยผมก็ภูมิใจมากเลยนะแล้วก็ ผมก็ยังช่วยให้ช่องแมงกะพรุนได้หนึ่งแสน sub เนี่ยผมก็ถือว่าผมนี่ก็คือว่าสุดยอดแล้ว นะครับ ก็เรื่อยๆครับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ยก็คือ ทำคอนเทนต์ควบคู่กับแมงกะบี้ฟิล์มนั่นแหละ นะครับแต่หลักๆก็คือช่องแมงกะบี้ฟิล์มเนี่ยก็ เป็นช่องที่เป็นช่องหลักที่นำเสนอ ถ่ายคอนเทนต์เรื่องราวส่วนตัวอยู่ที่บ้านก่อน ตระกูลแมงฟิล์มก็มีข่าวอย่างอื่นบ้างหรือ อมีคอนเทนต์เหมือนช่องแมงกะบี้นั่นแหละนะครับก็คือเรารักษายอด นะฮะรักษายอดในช่องก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ทำคลิปลงช่องเนี่ย การเคลื่อนไหวในช่องมันจะไม่มี เดี๋ยวนี้ YouTube มันมีมันมีกฎเยอะนะครับ มันมีกฎเข้ามา ใครที่ทิ้งช่องไปนานๆ โอกาสที่ช่องจะถูกปิดก็มีสูงนะครับ ใครไม่ลงคลิป ใครไม่ไลค์เนี่ย ไม่มีการเคลื่อนไหวช่องเนี่ย อาจจะเสี่ยงถูกการปิดช่องได้ เพราะฉะนั้นต้องนะครับ ต้องเอามาทำ อ่า ยอดวิวนะครับ ได้น้อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ YouTube เขามีแบบคลิป short นะครับทุกคน อย่างถ้าเราไม่มีเวลาถ่ายคลิปยาวเนี่ย เราก็ถ่ายคลิป short ลงวันละคลิปก็ได้ คลิป short ถ่ายง่ายมากนะครับ จับโทรศัพท์มาแนวตั้งถ่าย ถ่ายหน้าเราเองหรือถ่ายอะไรก็ได้ ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ลงได้นะครับ สามสิบวิ สี่สิบวิ ก็ลงได้นะครับ เนี่ย คือมัน มัน มันง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับการทำ YouTube อะนะ ง่ายขึ้น แล้ว YouTube ที่ทำใหม่เนี่ย มีผู้ติดตามแค่ ห้าสิบ คนน่ะ ก็สามารถไลฟ์สดได้แล้วนะครับ เนี่ย YouTube ช่วยนะ สมัยก่อนไม่ได้ครับ สมัยก่อนต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับ ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนถึงจะได้ไลฟ์สดนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับ อ่า ก็บอกไปแล้วว่าถ้าไม่ได้ หนึ่งพัน คนเนี่ย ไม่ได้นะครับ ไลฟ์สดไม่ได้นะครับ เออ รุ่นผมมันเป็นรุ่นเก่านะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์รุ่นเก่าเนาะ ก็โอ้โห กว่าจะผ่านกฎได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อืม แต่ก็ดีใจนะครับที่ช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ยได้เติบโตมาถึงขนาดนี้เลยนะนะครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือผมไปถ่ายลิเกมานะครับ สำหรับช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ยก็มีผู้ติดตาม อ่า ขึ้น เพราะเราได้ไปถ่ายกระแสลิเกหลักๆเลยนะ ตระกูลแมงฟิล์มจะดังเรื่องลิเกนะครับ แล้วผมถ่ายมาเรื่อยๆมันก็ยอดวิวมันก็น้อยลง ผู้ติดตามก็น้อยลง ก็ไม่ค่อยมีใหม่ๆ ก็เราก็ต้องเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ เราเป็นช่อง YouTube นะทุกคน มันไม่สามารถตามคอนเทนต์นั้นได้ตลอด ตลอดกาล มันไม่ มัน มันตามไม่ได้นะครับ บางครั้งเราก็ต้องดูกระแสในช่องว่าเราถ่าย เราถ่ายกระแสล่าสุดเนี่ย ยอดวิวเป็นยังไง ถ้ามันเริ่มเหลือน้อย หรือเงินมันไม่สามารถทำเงินได้เนี่ย เราก็ต้องถอยออกมา ผมก็เลยตัดสินใจถอยออกมานะครับ ก็คือเดือนพฤ-เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับ ที่ผมถอยออกมาก็คือเป็นเดือนสุดท้ายที่ผมตามมานะ ผมก็กลับมาอยู่บ้านเดือนธันวาคมนะครับ ก็เป็น เป็นเดือนสุดท้ายนะที่ตามคือพฤศจิกายนนะครับ ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็มาตั้งต้นใหม่นะครับ มาตั้งต้นใหม่เนาะนะครับ สำหรับ ในการทำคลิปในการถ่ายคอนเทนต์นะครับ แล้วก็นะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ย จากตอนนั้นที่ไปถ่ายลิเกได้ เจ็ดหมื่น ซับเนี่ยก็ค่อยๆขึ้นมาหน่อยๆหน่อยๆนะ สองพัน สามพัน นะครับจนกระทั่งผม ได้มาทำคู่รักต่างวัยนะครับ ก็มีสัมภาษณ์แม่บัวบ้างอะไรบ้างแม่เวียงบ้างนะครับ จน เอฟ ซี ได้เข้ามาดูและติดตามกันนะครับ ก็ได้ เอฟ ซี รักต่างวัยมาช่วยช่วยกดติดตาม ก็จนได้ถึง แปดหมื่น ซับนะครับ เอฟ ซี รักต่างวัยนะครับที่บอกว่าแมงกะบี้ไม่ไปถ่ายรักต่างวัยแล้วเหรอนะครับไปอยู่นะ แต่ว่าผมขอเคลียร์งานที่บ้านให้แล้วเสร็จก่อน นะครับเคลียร์งานที่บ้านให้แล้วเสร็จก่อนตอนนี้ผมเร่งตัดไม้ซอยไม้อยู่แล้วก็จะ รื้อกระท่อมหลังนี้แล้วก็ เอามาทำเอามารวมอยู่หลังนี้หลังเดียวนะครับ ส่วนกระท่อมตรงนี้ก็จะ สร้างใหม่เป็นหลังเล็กๆเอาไว้นั่งเล่น นะครับเอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นนะครับ จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าหลังนี้มันใหญ่นะครับเพราะว่าเราไม่มี แฝก หรือหญ้าคาที่ต้องคอยเปลี่ยนตลอดนะครับมันต้องเปลี่ยนตลอดนะเนี่ยมันผุไปเยอะแล้ว นะครับไม้ไผ่บางส่วนก็ผุตามไปด้วยเพราะโดนฝน นะครับ นี่แหละครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้น การหาคอนเทนต์เราก็ต้องหากระแสที่ มีคนดู ถ้าไม่มีคนดูเนี่ยเราก็ไม่ได้เงิน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากระแสที่มี เอฟ ซี สนใจที่มีคนมาดูคลิปเรา มาดูคลิปในช่องนะครับ อยู่ที่บ้านผมอาจจะมีแค่คลิปสองคลิปนะครับ ในการถ่ายคอนเทนต์อยู่บ้านเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหน หลักๆเราอยู่กับงานนะครับแล้วก็มีคลิป คลิปช็อตถ่ายเสริมบ้างไปนั่นไปนี่ถ่ายเหตุการณ์หรือถ่าย สัตว์เลี้ยงเราให้ เอฟ ซี ได้ดูกันก็มีอยู่เท่านี้นะ อย่างน้อยก็ยังดีที่ยังได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยกดติดตามช่องตระกูลแมงฟิล์มจนได้ แปดหมื่น ซับนะครับ ขอ เอฟ ซี ช่วยดูคลิปแล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีรายได้นะครับขอบคุณครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ